แม่หมอมาแล้วแล้วก็
สวัสดีค่ะเรามาดูเขาสัมภาษณ์อะไรกันนะคะ
แม่หมอมาแล้วบรรยากาศของเรานะครับก็ ได้ เขาเรียกว่า ส่งบุญมาครับทางบ้านกกอกครับก็ช่วยเสริมสร้างรายได้ให้ พี่น้องชาวกกอกนะครับได้ มีรายได้โอ้ยกกตูมหมด
ก็ได้ยังแจ๊
โอ้ยเนาะไม่สะกิดเลยเธอ
โอ้ตายแล้ว
เออลงใบเพลงไงหลบหมดหอยจ้ะ
โอ้ยเสียยังแกนะเอาใหม่ก็ได้ ก็ให้ชาวบ้านกกตูมเนาะเขาได้มีรายได้มา ได้มาลำได้ออกกำลังกายด้วยผมก็ดีนะผมไม่เคยทำแบบนี้สักทีทำเมื่อไหร่เหงื่อแตกเมื่อนั้นครับแตกสะสะเลย มันเก่งไงในครูก็เป็นก็เรียกว่าเป็นสไตล์ของบ้านกกตูมเนาะเวอร์ชันบ้านกกตูมยากมากเลย
รำผิดรำถูกนะ ยากยาก
แม่ครูก็ตัวน้อยๆเอามือซ่อนไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ครับพนมมือเราก็หาไม่เห็นไปไหนก็ไม่รู้เออก็เลย ก็พอได้อยู่ครับอืม
ก็ไม่เหลือบากกว่าแรงเนาะ
จ้
ครับผม
ความ
า
อืม
พยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
ครับ
เออซ้อมมากี่วัน
อืม โอ้โหวันเดียว
ซ้อมเมื่อวานเมื่อคืนนี้วันเดียว
เมื่อวานครับเมื่อคืนนี้ก็เหงื่อแตกเหมือนกัน
ชั่วโมงเดียวนะคะ
สามสิบนาที
ครับ
จบ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาถ่ายพวกเรานะครับก็อยากจะให้
ขอบคุณมาก
เอฟ ซี ทุกๆช่องนะครับท่านใดอยากเห็นความสวยความงามบ้านกกอกกกตูมให้เขามาลำก็ สามารถ คอมเมนต์มาตามช่องๆนี้แหละเอาเอากลุ่มนี้มาลำหน่อยๆอยากจะเห็นเชฟยันมาลำเดี๋ยวผมก็จะมานะครับครับคงไม่มีใครอยากให้ผมมาหรอกเพราะว่ามันลำยาก <laughs> เนาะก็ เป็นกำลังใจให้ชาวกกอกกกตูมนะครับให้ชาวบ้านที่เขาไปตัดอ้อยตัดหญ้าเอ้ยไม่ใช่ตัดยางกรีดยางครับเขา
ตัดหญ้าด้วย
เขาว่างเว้นจากภารกิจทำไร่ทำนาแล้วก็ มาซ้อมรำออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็มีรายได้ไปด้วยครับต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจท่านที่ชมอยู่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไหนเป็นแฟนคลับช่องใครก็ตามแต่นะครับอยากเห็นความสวยความงามก็มานะครับ มาส่งแรงใจมาแม่คุณสมจิตนะครับฝั่งนู้นก็ น่าจะเป็นกกอกก็จะเป็นน่าจะมี
หัวสูงด้วย
กับกับของผู้หลักผู้ใหญ่ทางกกอกเขาน่าจะรู้เนาะก็ส่งมาให้ ให้ประชาชนที่อยู่ทางบ้านเราก็ได้มีรายได้ด้วยผมดีใจนะครับครับแล้วก็ถ้าผมหวยออกหกสี่งวดหน้านะครับผมก็จะส่งกำลังแรงใจมาทั้งสองหมู่บ้านนี่แหละครับผมออกนี่นะหกสี่เนาะ ถามมาโดนแล้วครับผม
หกสี่น้ำมดปีบ่ออก
แอนบอบาต้น เฮ้ยเดี๋ยวนะ ครับผม
ขอบคุณเชฟยัน
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับบายบายคุณป
เชฟยันูก็ยังอยู่กับเรานะ
ครับจนถึงวันที่เก้าครับยังไม่กลับวันที่เก้าครับผมพรุ่งนี้ก็จะมีอีก
จนวันที่เก้าก็คือไปให้กำลังใจ ไปให้กำลังใจลุงที่
พรุ่งนี้ก็จะมี
มีรำอีก
เครือข่าย ช่องอะไรนะ
มาแล้วมาแล้วเพราะช่องการ
การกกอก
การบ้านกกอก
การมากกอกเขาก็จะส่งให้ชุด
กกตูม
กกตูมได้มาลำอีกนะครับอ่า
ก็คือเชฟยันยังอยู่จนกว่า
แล้ว
ครับผม ผมจะอยู่จนกว่า
เสร็จธุระ
กระท่อมที่เขาทาแป้งกันพังอ่ะผมถึงจะกลับครับผมครับผมรักนะจุ๊บจุ๊บ
พาไป
ครับ แม่ครูจะพาผมไปใช่ไหม
อ่าไป
จริงๆนะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ของเชฟยันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีนางรำอีกชุดหนึ่ง ผู้ชายล้วนๆเลย
อื ม
เพิ่นจะมาล
ครับผม
มากล้อง
ผมไม่มีครับไม่มีพรุ่งนี้พรุ่งนี้
นี่ยา
ใครว่าจะให้ใครก่อนจะชุดไหนก่อน
จบแล้วนะคะชุดของกกตูมนะคะ เราก็ได้เราก็ได้แล้วเหลืออีกสองนาที แล้วก็เดิน
มีใคร พวกเราเลยไหมนี่ ยังใช่ไหมอีก
แล้วก็ต่อพญานาคก่อนสวัสดีค่ะ
ตกใจ
ต่อพญานาคก่อนนะคะ แล้วก็ชมปู่พญานาคแล้วก็มีอีกรอบสองนะคะ รอบสองอาจจะเป็นผู้ชายนะคะที่รำ สวัสดีค่ะ อ้วนขึ้นนะเนี่ย ก็ชมปู่พญานาคไปก่อนนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมเมตตากดไลค์กดแชร์ให้เข็มทอง ชาแนลด้วยนะคะ
ให้กำลังใจชาวบ้านกกตูมกกอกครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ เนี่ยพอเลิกนำก็เริ่มเหงื่อออก
รออีกนะคะ รออีกรอบหนึ่งนะคะ